ครับผมสวัสดีครับสมาชิกประจำเต็งประจำวันที่ 11 เดือนพฤษภาคม 2567 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับ ทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวเน้นๆนะครับก่อนอื่นก็พอนะครับมีกลุ่ม LINE Square นะครับ add ไลน์มาที่ @TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับ มวยเน้นกีฬาดีในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยครับ 1 คู่เน้นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแข่งเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอทีมลูตันทาวน์นะครับ เจ้าบ้านอันดับที่ 6 35 นัด 56 แต้ม ทีมอันดับที่ 11 35 นัด 47 แต้มนะครับ ล่าสุดที่เจอกันครับนิวคาสเซิลบุกไปแพ้1-3 มาดูฟอร์มเกมกันและนัดล่าสุดทั้ง 2 ทีมล่าสุดทีมเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอาชนะเบอร์ลี่ไป4-1 ส่วนทีมเยือนลูตันทาวน์ล่าสุดเอาชนะแอสตันวิลล่าไป1-0 มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับก็ถือเป็นเกมนัดที่ 36 ในเกมลีกของทั้ง 2 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดลงสนามเกมลีกมา 35 นัดชนะ 17 เสมอ 5 แพ้ไป 13 5 เกมล่าสุดในเกมลีกถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับชนะ 4 แพ้ไปแค่เกมเดียว มาดูฝั่งทีมเยือนลูตันทาวน์บ้างครับก็ลงสนามเกมลีกมา 15 นัด 35 นัดเช่นกันชนะ 12 เสมอ 11 แพ้ไป 12 7 เกมล่าสุดในเกมลีกนะครับเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ 2 แพ้ไป 4 นะครับ จากการรวมมองผลงานหลังไปก็ค่อนข้างจะสูสีปัดกันแพ้ชนะและก็เสมอนะครับ ราคามาทีมเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อในราคา 1 ลูกแน่นอนครับมองตามฟอร์มช่วงนี้ถือว่าทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดดูผลงานดีกว่าในเกมลีกนะครับลูตันทาวน์จะ 7 เกมล่าสุดในเกมลีกเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวนะครับ อีกอย่างเจอกันในบ้านนิวคาสเซิล2นัดล่าสุดนิวคาสเซิลเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องติดต่อกัน 2 นัดนะครับ มองแล้วเป็นทรงบอลบ้านใครบ้านมันนะครับฟอร์มนิวคาสเซิลดูดีกว่า 1 แมตช์มีแน่ครับรอลุ้นแมตช์ที่ 2 นะครับ มั่นใจบอลต่อครับต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในราคา 1 ลูกฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่ม คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ